สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ มีชื่อหัวข้อว่า Being MARTINPHU นะครับ ก็เป็นพอดแคสต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณแอชหรือว่าคุณวงนะครับ คุณวงเนี่ยถามมาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ได้คุยกันใน Clubhouse ว่า ทำไมถึงเป็น MARTINPHU ทำไมสี character ของ MARTINPHU เนี่ยจะต้องเป็นสีดำ และทำไม MARTINPHU เนี่ยถึงจะใช้คำว่า Style and Soul นะครับ แล้วก็เรียกว่ากลายมาเป็นหัวข้อของพอดแคสต์ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวของตัวเองแบบสั้นๆนะครับในมุมที่จะทำให้เพื่อนๆที่ติดตามกันเนี่ยได้รู้จักกับ MARTINPHU มากขึ้นว่าเอ๊ะกว่าที่เราจะเดินทางมาถึงวันนี้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง และมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นจากสิ่งแรกก่อนดีกว่านะครับ ชื่อ MARTINPHU นะครับ มาร์ตินเนี่ยเป็นชื่อจริงของผม นามสกุลคือซับภูสิริวงศ์ ภูเนี่ยเป็นแซ่จีนของพ่อนะฮะ แล้วคราวนี้อโภผมเนี่ยพูดไทยไม่ได้เลย พ่อเนี่ยต้องเป็น translator เป็นคนแปลให้ตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็มีความเป็นลูกจีนมากๆนะครับ แล้วพอในยุคนึงเนี่ยจากภูหรือว่าแซ่ภูเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนเป็นนามสกุลภาษาไทยตามสมัยนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า MARTINPHU คือชื่อและนามสกุลจริงของผมที่เอามารวมกันเป็น 3 คำสั้นๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมาร์ตินสะกดโดยภาษาไทยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนที่มีการเขียนเนี่ย เพื่อความง่ายและความสะดวกครับ ก็เลยเขียนทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ แต่คราวนี้ชื่อทั้งหมดของผมในพาสปอร์ตในบัตรประชาชนหรือทุกสิ่งอย่าง ก็เลยเป็นการสะกดแบบภาษาอังกฤษนะฮะก็จะเป็นแบบฝรั่ง แต่จริงๆเนี่ยเป็นชื่อไทย ตินแปลว่าผู้มาเพื่อความพ้นทุกข์ ใส่มาเข้าไปก็คือมาเพื่อพ้นทุกข์นะนี่คือที่มาของชื่อนั่นเองนะครับ คราวนี้MARTINPHU เนี่ยเป็นตัวแทนของ personal branding มากๆครับ ผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในโลกของดิจิทัลเนี่ยทุกคนก็จะ มีชื่อนะฮะในวงการยกตัวอย่างเช่น คุณอูสปินนายใช่ไหมครับ คุณบูมธริศนะครับ คุณธนินเอสเห็นไหมฮะทุกท่านเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปของชื่อนะครับ แล้วผมเนี่ยใช้MARTINPHU เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ โดยการที่เริ่มต้นจากการทำแฟชั่นบล็อกเกอร์ในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่เรียกว่าเป็น New Media เรียกว่าMARTINPHU เนี่ยบุกเบิกมากนะครับเพื่อนๆ ได้ไปดูแฟชั่นโชว์ ได้ไป ทำงานนั่งอยู่ข้างๆกับบกนิตยสารต่างๆ ระดับโลก และทุกคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ you คือใครในยุคนั้นนะฮะ เป็นยุคเดียวกับไบรอันบอยเป็นยุคเดียวกับทราวีจีวิงสันแล้วก็ได้ทำบล็อกเนี่ยในฝั่งที่เป็นแฟชั่น luxury เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้บล็อกของ MARTINPHU ยังอยู่ martinphu.com ยังอยู่ เพื่อนๆสามารถที่จะ search เข้าไปดูได้นะครับ ในขณะเดียวกันที่คนอื่นเนี่ยเรียกว่าปิดตัวกันไปหมดแล้วไม่มีใครทำต่อแล้ว แล้วผมก็มาต่อยอดด้วยการทำ YouTube เพราะว่ารู้ว่าคนในยุคนี้เนี่ยชอบ YouTube มากกว่า และตอนนี้เทรนด์ที่ทุกคนชอบมากก็คือการฟังเสียงพอดแคสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok Twitter นะฮะใน Instagram ใน YouTube หรือว่าในบล็อกหรือทุกอย่างเนี่ยจะใช้ชื่อคำว่า MARTINPHU ทั้งหมดนะครับ MARTINPHU ที่ถูกต้องจะต้องเป็นการสะกดด้วยการพิมพ์เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ติดกันจนกลายเป็น branding ผมเคยมีผ้าพันคอขาย ผมเคยมีตัดกางเกงขาย ผมมี wristband ทีม MARTINPHU ผมเคยมี aromatic MARTINPHU ผมเคยมีต่างหู MARTINPHU คือมันมีความเป็น branding ที่ค่อนข้างสูง แต่เป็น branding ที่สร้างจากความเป็น personal branding ก็คือชื่อและนามสกุลของตัวเอง จนกลายมาเป็นยูทูบเบอร์ในช่องที่ชื่อว่า MARTINPHU นะครับ อันนี้เป็นที่มาที่ไป แล้ว branding เนี่ยด้วยความที่ตัวเองเนี่ยทำเอเจนซี่ก็รู้หมดทุกอย่างว่า เฮ้ย มันจะต้องทำ1ไปถึง 10 ตามที่แบบ global brand เขามี Bible แต่วันหนึ่งที่ตัวเองจะมาทำของตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างผมก็ไม่ได้ทำ by the book นะ คือทำตามใจที่ตัวเองอยากจะทำจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น คลิป YouTube ของผมจะมีชื่อคำว่า MARTINPHU colon ตามด้วยชื่อคลิป แล้วก็ตามด้วยหมายเลขทางด้านหลัง ผมเป็นคนชอบทำทุกอย่างเรียงลำดับจาก 1 ไปถึง 10 ผมไม่ชอบแบบเหมือนที่ iPhone เขาออกครับ เป็นiPhone 11s อะไรแบบนี้ผมไม่ชอบเลย ผมชอบการเรียงลำดับแบบ 1 ไปถึง 10 11 ไปถึง 20 แบบนี้ฮะให้คนเรียกเป็นการสื่อสารการตลาดแบบง่ายๆ แล้วก็โลโก้เนี่ยผมก็เลือกแปะเอาไว้ในภาพในปกนะครับที่มุมขวาบนเป็นสีแดงให้เห็นคำว่า MARTINPHU ชัดๆ แล้วก็เวลาที่แนะนำนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ปิดท้ายด้วยคำว่า MARTINPHU ในเรื่องของ branding ที่ต้องออกไปเนี่ยชัดเจนมาก จนกลายเป็น signature แล้วก็ repeat คือทำซ้ำทำซ้ำแล้วก็ทำซ้ำ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะคุ้นเคยกับคำว่า เฮ้ยจ๊อบไหนจ๊อบ MARTINPHU ไอ้นี่คือที่มานะครับแล้วคือคอนเซปต์ทั้งหมดทำมาตั้งแต่ปี 2009 จนตอนนี้ปี 2022 ถ้าเป็นหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหุ้นที่น่าลงทุนที่สุดที่ทุกแบรนด์เนี่ยควรที่จะมา plug connection มาสปอนเซอร์มา partner มากๆนะครับ เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมมี plan ที่จะทำอะไรอีกเยอะมากในอนาคตทำมาแล้วเป็น 10 ปีก็ยังมีต่ออีกนะครับ ส่วนคลาสพัฒนาบุคลิกภาพ by MARTINPHU ก็ยังมีอยู่นะครับ สิ้นปีนี้ผมจะไปสอนในคลาสที่ชื่อว่า Fight Your Fat ซีซั่นที่ 13 แล้วก็ในวันที่ 2 กับวันที่ 4 ในเดือนหน้าที่จะถึงเนี่ยผมก็จะไปเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันถูก control ด้วย branding ของคำว่า MARTINPHU ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับจาก personal branding ที่เป็น branding ส่วนตัวกลายเป็น Product กลายเป็นสินค้ากลายเป็น Service และการบริการ โลกเปลี่ยนผมปรับแต่ branding ของเรายังอยู่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งแรก อย่างที่ 2 คือสีที่เป็น character นะครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบสีดำเป็นพิเศษ ทุกอย่างของผมผมจะสะสมของที่เป็นสีดำก่อนเสมอ แต่ผมสามารถใส่ได้ทุกสีครับเขียวนีออนส้มแดงฟ้าน้ำเงิน ใส่ได้หมดทุกสีแล้วก็พยายามจะแต่งตัวให้ได้ทุกสไตล์ถ้าเป็นสไตล์ของลูกค้าเป็นสไตล์ของงานที่เราต้องไปร่วมงานด้วยแต่ทุกสไตล์เนี่ยมันจะต้องเป็น MARTINPHU 100% คือเอาโจทย์เนี่ยเอาธีมเนี่ยมาตีความใหม่ให้เป็น character ของตัวเองนะครับอันนั้นเนี่ยมันเป็นความชื่นชอบแล้วก็เป็นความสบายใจส่วนตัวของตัวเองนะครับแต่สีที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยผมจะเลือกทุกอย่างให้เป็นสีดำเสมอแต่จริงๆแล้วผมใส่ได้ทุกสีนะครับแต่ก็จะเลือกสีประมาณนี้สีถัดมาก็จะเป็นเทาเป็น navy นะครับเป็นขาวก็เป็นสีที่มีความเป็น monotone มากๆนะครับแล้วก็ทำให้แต่งตัวได้ง่ายเวลาที่ผมเห็นของสีดำมารวมกันเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยผมรู้สึกถึงความทรงพลัง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่มีความลึกลับมีความเท่มีความสุขุมแล้วก็มีความเซ็กซี่อยู่ในตัวนะครับแล้วก็เป็นสีที่ไม่ได้ฉูดฉาดมากและต้องบอกก่อนว่าสีดำไม่ได้เป็นสีที่ทำให้ผมเนี่ยดูโดดเด่นมากที่สุด สีขาวหรือสีเทาเนี่ยหรือสีที่มีความเป็น pop up เนี่ยทำให้ผมเนี่ยดูเด่นมากกว่าแต่การที่เราจะเลือกเป็นสีดำอ่ะมันคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นคือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าชอบในการใช้สีดำนะครับ มาถึงข้อที่3นะครับก็คือที่คุณแอชถามว่าทำไมต้องเป็น Style and Soul ถ้าเพื่อนๆไปดูใน Instagram @martinphu เพื่อนๆจะเห็นข้างล่างว่า Style and Soul เพื่อนๆไปดูใน Vlog ก็มีคำว่า Style and Soul เพื่อนๆดูใน description ของ YouTube ก็จะมีคำว่า Style and Soul อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ผมเนี่ยสร้าง MARTINPHU ขึ้นมาเลยนะครับ Style เนี่ยมันแปลว่ารูปแบบนะครับอย่างเช่นเฮ้ยคุณแต่งตัวสไตล์ร็อกคุณแต่งตัวสไตล์ classic menswear คุณแต่งตัวในสไตล์ที่เป็น funky คุณแต่งตัวในสไตล์ street สไตล์เนี่ยมันคือรูปแบบ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีรูปแบบหรือมีสไตล์ที่เป็น best version ในแบบฉบับของตัวเอง ผมก็เคยเป็น minimal มาแล้ว ผมก็เคยเป็น street มาแล้ว ผมก็เคยเป็น street luxury มาแล้ว จนมาถึงตอนนี้สไตล์ที่ผมกำลัง develop อยู่คือ classic menswear แล้วผมก็โฟกัสเลยว่า เฮ้ย มันน่าจะถึงช่วงวัยที่เราจะมาโฟกัสในเรื่องนี้ บวกกับเทรนด์บวกกับสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็เลยเลือกคำว่าสไตล์ที่เป็น classic menswear เนี่ยมาทำคอนเทนต์ซะเป็นส่วนใหญ่ ทำไมผมถึงไม่เลือกคำว่า sartorial sartorial เนี่ยมันเป็นขั้นกว่าอีกขั้นหนึ่ง แต่ผมมองว่า sartorial เนี่ยเป็น subset ที่อยู่ในคำว่า classic menswear แม้กระทั่งคำว่า vintage คำว่า retro คำว่า rugged เนี่ยผมว่าเหล่านี้เนี่ยมันยังอยู่ในสไตล์ของคำว่าเป็น classic menswear อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเลือกคำที่ใหญ่กว่าเป็นเหมือนยานพ่อ และมียานลูกอยู่ทางด้านใน วันนี้เราอยากจะ sartorial หน่อย แล้วก็เป็นแบบนี้ อีกวันหนึ่งเราจะลดทอน เราก็สามารถที่จะลดทอนได้ แต่ยังต้องใช้คำว่า classic menswear นะครับ มันเป็นคำเฉพาะนิดหนึ่งทำไมผมถึงไม่เลือกใช้คำว่า menswear หรือแค่คำว่า classic wear เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราถูกลดทอนไปแค่ just menswear นะ fitting is king อาจจะไม่ใช่คำตอบ เพื่อนๆ มันจะถูกลดทอนด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง จากสิ่งที่เป็น pure classic menswear มันจะกลายเป็นงาน ready to wear เป็นงาน off the rack แล้วตอนนั้นน่ะพอเราตีความคอนเทนต์น่ะไม่ชัดนะ คนดูจะงงและสับสนทำการตลาดเนี่ยจะยาก หลายหลายเจ้านะครับ พยายามจะเอ้ยเดี๋ยวต่อไปมันจะลดทอนเป็น menswear ผมบอกเลยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณลดทอนเป็น menswear นะ คุณจะไปเจอกับ fast fashion ที่จะมาสู้กับคุณทั้งราคา ทั้ง branding ทั้งดีไซน์ ยุคนั้นก็จะไปเหนื่อยกันอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของในอนาคตก็เลยเลือกใช้คำว่า style เนี่ยเข้ามา อีกคำหนึ่งคือคำว่า soul ก็คือคำว่าจิตวิญญาณ คุณแอชก็มองขาดมากนะฮะคุณแอชบอกว่าคำว่า soul มันทำให้สไตล์เนี่ยมันมีcharisma หรือมันมีเสน่ห์หรือมันมีความโดดเด่น ในมุมมองผมเนี่ยผมว่าถ้าเราแต่งตัวด้วย styling ที่สวยงามนะฮะดูมีสไตล์ แต่inner หรือจิตวิญญาณของเรามันไม่มีอยู่ในเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายตรงนั้น ตัวอย่างเช่น เห็นดาราหนึ่งคนแต่งตัวดีมาก แต่เขาไม่ได้อินอะไรกับเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเขาเลย เพราะสไตลิสต์เนี่ยเป็นคนมาจัดให้เขา แบรนด์เป็นคนประโคมให้เขา เขาก็แค่ใส่มาถ่ายรูปรับตังค์แล้วก็ถอด แล้วก็เปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งกลับบ้าน ผมมีความรู้สึกว่าพลังตรงนั้นมันไม่พอ โดยเฉพาะในยุคปี 2022 คำว่า soul มันคือจิตวิญญาณครับ มันคือการที่เอาความชอบ เอาความผูกพัน เอา inner ของเราเนี่ยไป connect กับของ แล้วมันทำให้การแต่งตัวของเรามันมีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด charisma เกิดเสน่ห์ เกิดพลังแห่งการดึงดูด ที่เราเรียกกันในยุคนี้ว่าเป็น Net Idol หรือว่าเป็น Influencer นะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ผมดู Influencer ด้วยกัน ด้วยความที่ทำงานเอเจนซี่นะ ผมก็จิ้มเลยนี่คือจริงหรือไม่จริง อันนี้คือแค่แบบjust มโนขึ้นมา หรือคนนี้คือของจริง เนี่ยที่เขาเชื่อถือได้เขาเป็น specialist มันดูออกครับเพื่อนๆ และผมเชื่อว่าคนในยุคนี้มี skill ในการที่จะแยกแยะทุกอย่างอย่างชัดเจน ผมก็เลยใช้คำว่า style and soul เนี่ยมาตั้งแต่สมัยยุคปี 2009 จนถึงปัจจุบัน แล้วก็ยังใช้ต่อไปครับ เพราะเล่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยด้วยพลังด้วยจิตวิญญาณ ด้วย inner ด้วยความ real ด้วยความเป็นมนุษย์ มนุษย์เพื่อนที่เล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ก็เลยเป็น character ของช่อง MARTINPHU และคิดว่ายังเป็นหัวใจที่ยังต้องรักษาไว้อยู่เป็นอย่างดีนะครับ ข้อที่ 4 ครับ การจะเป็น MARTINPHU เนี่ยจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ผมนั่ง list มาเลยนะ ข้อแรกถ้าแตกออกมานะครับ 1 เลยต้องมีสไตล์ ผมเป็นคนชอบของสวยงาม ชอบการออกแบบ ชอบ detail ชอบรายละเอียด แต่ชอบทุกอย่างที่มีความ clean แล้วก็มีความ clear นะครับ คืออันดับแรกคือ ต้องมีสไตล์ อย่างที่ 2 เลยต้องมีความรู้นะครับ อาชีพหนึ่งของเราเนี่ยเป็นครู ครูเนี่ยคือเทพเจ้าแห่งการผลิตคอนเทนต์ขายนะ แต่การที่เป็นครูเนี่ยเราไม่ได้แค่ขายคอนเทนต์ไม่ได้แค่ขายความรู้ครับ เราต้องขาย training ขายการ coaching และให้ขวัญและกำลังใจกับนักเรียนแล้วก็ผู้เรียนด้วยนะครับ เพราะเขาเนี่ยจะเกิดการ absorb เกิดการ osmosis เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไม่ได้ว่าใครคือครูที่ดีที่สุด แต่ทุกคนต้องไปลองว่าเฮ้ยคุณอยากเรียนพัฒนาบุคลิกภาพกับใคร ทุกที่ทุกเจ้าดีเหมือนกันหมด แต่สไตล์ก็ไม่เหมือนกัน ความรู้สึกแห่งการสัมผัสก็ไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเป็น MARTINPHU ต้องมีความรู้ รู้ลึก รู้จริง มีความขยันหมั่นเพียรในการเติมความรู้อยู่ตลอดเวลา มีความอดทน มีวินัยมากๆ แล้วก็มีการวางแผนนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องมีมากๆในการที่จะเป็น MARTINPHU อย่างที่ 3 ครับสำคัญมากคือการเป็นผู้ให้ การทำคอนเทนต์เนี่ยใน YouTube เนี่ยได้สตางค์น้อยมากครับ เพื่อนๆผมทำคอนเทนต์นะ บางครั้ง 2 เดือนยังไม่ได้สตางค์เลยจากค่าโปรโมทใน YouTube นะเขาจะจ่ายเงินให้เราหลังหักภาษีก็ต่อเมื่อ เรามีรายได้เกิน 100 US ดอลลาร์ 100 US ดอลลาร์เพื่อนๆก็ลองคูณกับ rate ค่าเงินในปัจจุบัน สมมุติ 34 ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท คือบางครั้งทำไป 2 เดือนยังไม่ได้ 3,000 เลยเพื่อนๆ กับความเหนื่อยและพลังที่ทำคอนเทนต์เนี่ยเพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์หลายคนครับเขาเลิกทำคอนเทนต์ไปหมดแล้ว เขาไม่ทำคอนเทนต์แล้ว เขารู้ว่ามันไม่ได้ตังค์แล้วจะรอให้สปอนเซอร์เนี่ยมา support เพื่อนๆลองไปดูช่องที่มีคน subscribe ประมาณ 200,000 sub นะ แล้วเพื่อนๆลองนับดูว่า 1 เดือนเขามีสปอนเซอร์เข้ามาทั้งหมดกี่ตัว แล้วตัวหนึ่งจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ แล้วค่า production ค่าพลัง ค่าออกงาน ค่าทำทุกอย่างเนี่ย บวกลบคูณหารเขากำไรหรือขาดทุน หลายคนที่บ้านมีสตังค์อยู่แล้วทำ YouTube แค่จะสนอง need เขาก็ไปต่อได้ บางคนอยากจะเป็น full time แต่มีแฟนที่คอย support อันนี้ก็จบ แต่บางคนคือทำไปปุ๊บเข้าเนื้อครับ ยิ่งทำยิ่งหมดเงินนะครับ อันนี้ก็ต้องไปวางแผนหรือว่าไปคิดให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเป็น MARTINPHU ต้องเป็นผู้ให้ ให้แล้วให้ไปเลย ไม่ต้องมานั่งคิดที่จะมานั่งทวงบุญคุณใดๆทั้งสิ้น ช่วยเหลือแบรนด์ support แบรนด์เนี่ยใครที่ร่วมงานกับผม ทุกคนจะต้องรู้ว่าคุณจ๊อบเนี่ยให้ไปจนสุดในสุดในสุด ของแถมเนี่ยให้ไปจัดเต็ม ให้ขนาดนี้ถ้าไม่เห็นคุณค่า ผมก็พร้อมเททุกคนเหมือนกัน ให้ก็คือให้ไปเลยครับไม่เห็นคุณค่าผมเอาเวลาตรงนี้ไปให้คนอื่นที่เขาต้องการดีกว่าถูกไหมฮะเพราะเขาอาจจะมีคนที่พร้อมจะ support แบรนด์อยู่แล้วผมก็ไปช่วยอีกสารพัดแบรนด์ที่จะช่วย support ได้แต่ให้แล้วให้ไปเลยมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะทำได้จุดตรงนี้อาจจะเป็นเพราะเป็นครูนะครูก็ให้ความรู้ให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความเป็นที่ปรึกษาก็ให้ไปเลยครับแล้วลืมถ้าจะมีลูกศิษย์หรือมีคนที่ทำงานแล้วระลึกถึงแท็กมาถึงเอาพวงมาลัยมาไหว้ซื้อของมาฝากผมว่าอันนั้นคือโบนัสของชีวิต นะครับยิ่งในการทำงานใน part ของธุรกิจเนี่ยที่เราต้องหาจุด win win แรกคือคนดูได้ประโยชน์ win ที่2คือแบรนด์ได้ประโยชน์ win ที่3คือยูทูบเบอร์ได้ประโยชน์การจะหาจุด3 win เนี่ยให้ได้ balance สมดุลมันยาก และบางอย่างคนดูได้ประโยชน์สุดบางอย่างแบรนด์ได้ประโยชน์สุดสุดท้ายไอ้ตัวคนที่ทำ YouTube เองเนี่ยอาจจะเสียสละสุดก็ได้เพื่อดันให้ทุกคนเนี่ยขึ้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่จะเป็น MARTINPHU ต้องเป็นผู้ให้นะครับอีกสักหนึ่งข้อนะที่เหนือจาก3ข้อเนี่ยที่มันทำให้ MARTINPHU มี character โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในโซเชียลมีเดียที่เรียกว่า Instagram นั่นก็คือความแซ่บครับ ใครที่ไม่เคยดู IG Story ผมจะไม่ get สิ่งเหล่านี้ MARTINPHU จริงๆเขาเป็นคนที่ fierce นะ เป็นคนที่แซบพอแซบมากคือไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยเลยนะครับแต่ด้วยหน้าที่การงานหรือทุกอย่างมันหล่อหลอมให้ภาพลักษณ์ของเราอาจจะเป็นแนวนี้แต่ถ้าลูกศิษย์ผมทุกคนก็จะคุ้นชินมากโอ้โหครูนี้แบบแซบมากครูไม่ธรรมดาเลยครูแบบเหนือมากอย่าได้เล่านะฮะอันนี้ก็เป็น4ข้อที่ผมคิดว่า น่าจะทำให้มี character ของ MARTINPHU ชัดเจนที่แบบมีความเป็น being MARTINPHU นะครับ ข้อที่5คำว่าพ่อ หลายคนเนี่ยรอบตัวผมนะเช่นคุณเจก็แก่กว่าผมคุณใหม่ยิ่งอาวุโสกว่าผมเลยทุกคนเรียกพ่อหมดใช่ไหมฮะเซเว่นลูกศิษย์ก็เรียกพ่อนะฮะ คำว่าพ่อเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนภาษาวัยรุ่นน่ะเหมือนคำว่าแม่ใช่ไหมครับแปลว่าแบบเฮ้ยเป็นบุคคลที่เจ๋งเป็นบุคคลที่ cool แบบเหนือมีความแบบมั่นมีความแบบ เป็น leader นะฮะเขาก็เลยเรียกว่าพ่อผมก็เคยถามคุณเจแต่จริงๆคำว่าพ่อเนี่ยมันจะแฝงด้วยความอบอุ่นอะไรบางอย่างนะครับจนแบบโอ้โหดั่งยานพ่อลงจอดแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นคนที่เป็นผู้ให้ต้องมีความอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตเนี่ยผมเลยเป็นที่ปรึกษานะครับยิ่งกว่า Club Friday นะฮะคือทุกคนก็จะเอาทุกเรื่องเนี่ยสามารถที่จะคุยกันแบบเปิดอกในเรื่องส่วนตัวส่วนตัวในเรื่องบนเตียงในเรื่องความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่กล้าเล่าให้ครอบครัวฟัง ไม่กล้าให้เล่าให้จิตแพทย์ฟังแต่เขากล้าเล่าให้MARTINPHUฟัง ทุกคนก็เลยเรียกว่าพ่อก็เลยกลายเป็นยานพ่อนะครับ ข้อที่6ครับ Being MARTINPHU เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำจริง ทำแล้วต้องสำเร็จ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ทำให้มาก คนที่ผมจะแข่งขันด้วยเนี่ยไม่ใช่คนอื่นเลยเพื่อนๆ คนที่ผมจะแข่งขันด้วยมีคนเดียวคือตัวเอง ผมมองไปในกระจก จะทำยังไงให้วันนี้เราดีกว่าเมื่อวานให้ได้ ผมโฟกัสในการ develop ตัวเอง แต่ผมก็ดูนะว่าชาวบ้านเขาทำอะไรกันบ้าง มีมุมไหนที่เราจะไม่เหมือนเขา มีมุมไหนที่เราจะไปในอีก way หนึ่ง แต่สุดท้ายคนที่เราต้องมานั่งแข่งขันที่สุดน่ะมันคือตัวเรา อย่าไปเสียเวลากับการไปนั่งแซะคนอื่น การอิจฉาคนอื่น เป็นอะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์เลยครับ เอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาพัฒนาตัวเราให้มันดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นดีกว่า แล้วทำให้ธุรกิจและชีวิตของเราเนี่ยมันก้าวล้ำไปข้างหน้า คนที่จะประสบความสำเร็จทางธุรกิจนะ จะต้องไม่มี2อย่าง คือ 1 ความโลภและ 2 ความอิจฉา มันจะเป็นไฟที่ทำลายล้างครับ ยิ่งโลภอยากได้เงินเยอะๆ นั่นแหละยิ่งเจ๊งนะครับ ผมเคยเตือนเกี่ยวกับเรื่องของ ทั้ง Bitcoin และคริปโตเนี่ยไปใน Clubhouse แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เคยพูดใน YouTube สักเท่าไหร่นะครับ เมื่อลองไปดูเรื่องของ Money Amulet นะ เดี๋ยวว่าจะทำพอดแคสต์เล่าเป็น Money Amulet Special ให้ว่าชีวิตมนุษย์จะต้องเริ่มต้นจาก Active Income ก่อน งานที่ใช้มันสมองแรงกายแรงใจ ถ้าเรานั่งเทรดกันอย่างเดียวเราจะเป็นง่อยนะฮะ Active ก่อน Active เสร็จปุ๊บแล้วออมเงินให้ได้ ออมเงินให้ได้ค่อยหาวิธีที่จะทำ Passive จะมี Passive หรือไม่ Passive ไม่เป็นไร แล้วเงินออมเงินเหลือ แล้วค่อยไปลงทุนก็เป็นการ invest แต่นาฬิกาในทองคำในของ Luxury ในที่ดินในคอนโด บลาบลาบลา แล้วกลับมาโฟกัสสิ่งที่เป็น Active อีก จริงๆมันควรจะทำไปตามลำดับแบบนี้ ไม่ใช่เงินออมเราก็ยังไม่มีฮะ แต่เราก็อยากจะไปเป็นแบบ นักลงทุน นักลงทุนเขาบอกแล้วมันมีความเสี่ยงครับเพื่อนๆ เราไปทำงานปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จ่ายตังค์เรา เราขายของปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โอนเงินมาให้เรา มันมีความเสี่ยงในทุกอัน แต่ความเสี่ยงมันอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า ไปโฟกัส Active Income ของเราให้ดี มันจะได้สิ่งที่เราเรียกว่า skill หรือว่าทักษะความเชี่ยวชาญตรงนั้นเนี่ยที่มันจะเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับเราในอนาคต อย่าไปหลงกลการตลาดที่ทางลัด รวยเร็วนะ เพื่อนๆคิดว่าที่เห็นอยู่ข้างหมดในโซเชียลมีเดียเนี่ยจริงเหรอ มีจริงสักกี่คน แล้วคนที่จริงเขามาทำโซเชียลมีเดียไหม เขาไม่ค่อยทำหรอก เขาก็จะทำอย่างอื่นในของเขาแล้วเขาก็อยู่นิ่งๆ แต่คนที่เอาเงินต้องมาโชว์ เอากระเป๋า เอาซูเปอร์คาร์ เอานาฬิกาหรู เอาทุกอย่างมาอวดกัน แล้วก็เนี่ยมาทำธุรกิจแบบนี้รวย เพื่อนๆคิดว่ามีจริงสักกี่คน ลองกลับไปคิดให้ดีนะฮะ อันนี้เตือนด้วยความรักและความเป็นห่วงทุกคนอ่ะ อย่างที่7ครับ มุมที่คนไม่เคยเห็นของ MARTINPHU จริงๆก็คือเป็นมุมที่งุ้งงี้ มุ้งมิ้ง แล้วก็เป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆ นอนขดอยู่บนเตียง ชักดิ้นชักงอ แล้วก็อ้อน ทำตาแป๊วๆ แล้วก็อ้อน แล้วเวลาที่นอนก็ชอบให้มีคนมาตบก้น จริงๆอะผมเป็นแบบนั้นเลย แต่ ด้วยงานและทุกอย่างครับมันไม่มี moment ที่จะได้ทำแบบนั้นน่ะแต่ใครที่อยู่ด้วยนะก็จะมีความรู้สึกว่าก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งมีความตลกนะครับมีความแซ่บมีความแบบ มีความไม่ค่อยเต็มอ่ะเพื่อนๆมีความติด เป็นคนแบบจิตๆหน่อยนะเพื่อนๆคงสัมผัสความจิตของช่องผมได้ว่าเขาคงเป็นคนแปลกๆจิตๆอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อ7แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับผ่านมา20กว่านาทีแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยผมวาง <coughs> MARTINPHU ให้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านแฟชั่น luxury แล้วก็การพัฒนาบุคลิกภาพจริงๆอ่ะลึกๆเนาะเราก็ต้องวางให้เป็นเบอร์หนึ่งในวงการแต่เราจะมาบอกว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งไม่ได้คนที่จะบอกได้ก็คือคนที่เคยร่วมงานกับเราหรือคนที่จะมาพูดแทนเรานะครับมันต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็อยากจะพัฒนาไปสู่คลาสที่เรียกว่าเป็น Master Class การที่เราจะเป็น Master ได้เนี่ยเราต้องปั้นคนที่เป็น Professional ขึ้นมาก่อนลำดับมันจะเป็น Amateur ก็คือสมัครเล่นเป็น Professional คือมืออาชีพพอเราปั้นมืออาชีพเข้ามาเยอะๆๆแล้วเราจะถึงกลายเป็น Master Class ได้ซึ่งผมใช้เวลาถึง16ปีนะครับกว่าจะได้สัก1คลาสที่ผมกล้าใช้คำว่านี่แหละ Profile Master Class by MARTINPHU ไม่ใช่ทำงานมา2ปีปุ๊บวันนี้ผมเป็นโค้ช ประสบการณ์ในการ training คนทั้งหมด กี่คนกี่ปี พูดมา1คำอ่ะเจ้าของธุรกิจที่เขามีทรัพย์สินร้อยล้านพันล้านเขาจะเชื่อคุณได้ยังไงมันคือการไปเรียนได้ใบ certificate มาเฮ้เฮ้ทำไม่กี่เคสแล้วบอกว่าวันนี้ฉันคือโค้ช ผมว่ามันไม่ใช่ของจริงอะรอบบินหรือชั่วโมงบินคุณต้องสูงมาก ถ้าคุณสูงจริงคุณพูดไป2คำเขาก็เชื่อเขาก็รู้เพราะที่คุณพูดอะมันมาจากประสบการณ์ที่แท้จริงของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ branding ที่อยากจะทำไปในอนาคต จะถึงไม่ถึงผมไม่รู้แต่วันนี้ผมยังนั่งอัดคลิป YouTube อยู่เลยเพื่อนๆที่กดติดตามหรือกด subscribe มาก็ยังรู้ว่าผมก็ยัง work hard ครับทำงานทำคอนเทนต์ ทำงานทำคอนเทนต์วนอยู่แบบนี้เรื่อยๆและเข้าถึงได้เจอผมได้ทุกที่บนรถไฟฟ้าข้างทางฟิตเนสงานหรูแบรนด์เนมเป็นมนุษย์ที่เป็นชาวบ้านธรรมดา1คนแค่ผมมีความ รักแล้วก็มีความหลงไหลในสิ่งที่ผมทำตรงนี้ก็แค่เอาตรงนี้ครับมาเป็น passion ในการทำงานให้ได้สตังค์กลับมานะครับแล้วก็ลองอะไรมาหลายอย่างมากในชีวิตจน คุณแม่ก็ยังเคยบอกว่าเฮ้ยลูกคงมีดวงทางด้านนี้ คนอื่นอาจจะต้องเหนื่อยกว่านี้ในการทำแต่ของลูกลูกทำแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวก็ได้ละในส่วนตรงนี้เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราเจอสิ่งที่เราชอบและเราใช่และคิดว่าดวงเรามาทางนี้แล้วก็โฟกัสไปเลยครับทำให้มันดีที่สุดนะครับพอวันหนึ่งที่เราทำให้ดีที่สุดแล้วเราต้องรู้จักที่จะแบ่งปันสิ่งที่ผมแบ่งปันได้ในตอนนี้คือความรู้คือประสบการณ์คือมิตรภาพนะฮะคือ คอนเทนต์ที่ entertain ทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยอยากจะแบ่งปันทุกคน แต่วันหนึ่งที่ผมร่ำรวยมากนะเพื่อนๆ ผมก็อยากจะเอาเงินฟาดเหมือนกัน อยากจะช่วยคนนี้เอาเงินโอนเข้าไปเลยเหมือนมหาเศรษฐีแบบลับๆด้วยนะ โอนเข้าไปเอาช่วยเข้าไปซื้อของไป ผมอยากเป็นแบบนั้นมาก แล้วรู้สึกโอ้โหมันเท่มาก แต่วันนี้ตัวเองยังไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือทำณปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เกิดมาเป็นพอดแคสต์ในอันนี้ที่ชื่อว่า Being MARTINPHU หวังว่าพอดแคสต์อันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไป being to be yourself นะ your style จะเป็น being อะไรก็ได้ในอนาคตนะครับ ลองถอดดูว่า เอ๊ะ ในโครงของพอดแคสต์อันนี้เพื่อนๆได้ประโยชน์จากตรงไหน แล้วก็ลองเอาไปต่อยอด ไม่ได้บอกว่ามันคือหนทางที่ดีที่สุด ไม่ได้บอกว่ามันคือสิ่งที่แน่และเจ๋งที่สุด คำว่าดีที่สุดนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกนะครับ แต่ขอให้เราได้ enjoy กับทุกโมเมนต์ของชีวิตที่เข้ามานะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับฟังการกดติดตามนะครับ แล้วก็ไป follow กันได้ในทั้ง Clubhouse แล้วก็ใน Instagram @MARTINPHU วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ